สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านขาวครับ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์พี่น้องวันนี้เจอมาอยู่ที่วันเสาร์ เสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง โอ้ มันอยู่ตลาดผมพอน้องเค้ก โอ้น้องเค้กน้องเค้กสวัสดีครับ ได้พ่อกันนานเลยคนเศร้าเลี้ยงจี ไปอยู่ตั้งไหนมา <laughs> คือไ่เห็นหน้าอีกที
อยู่แต่บ้านบ่ได้
เดี๋ยวเอามาอีกตัวมูเนี่ย เดี๋ยวได้ขายอีกตัวยัง นี่เดี๋ยว ไล่เท่าไหร่เนี่ย
โตละสิบเอ็ดห้าร้อย
อืมบุญใหญ่จีเด้เนาะไม่มีลูกโบราณเนี่ย
อันอันนี้นี่มันได้สองลูกแล้ว แต่ว่าในท้องบ่รู้ว่ามันทับยัง
เออตัวพุ่นเดีย สิบเอ็ด ตัวละสิบเอ็ดเดีย สิบเอ็ดห้าร้อยสองตัวก็สองหมื่น สองหมื่นสามพันตัวเนาะ เฮ้ยสองหมื่นสองสองหมื่นพัน สิบเอ็ดห้าร้อยสองหมื่น เฮ้ยสองหมื่นสามพันสิบเอ็ดกับห้าร้อย ตัวละหมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อย เนาะ <laughs> บอกเผื่อไอ้นะ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่เก้าสองสองสองหก
ครับหอยเค้กครับว่าได้พ่อหนาเราโดน เราไม่ได้เข้ามาสัตว์ เอาครับสองตัวครับ นี่เด้อ สองตัวสองตัวครับ ของหอยเค้ก ตัวละหมื่น หนึ่งพันกับห้าร้อยครับหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยครับสายเลี้ยง อันนี้ก็สูงประมาณ ร้อยสามสิบได้แล้วครับเป็นสายไทย สายไทยสายไทย นี่ โมเมนแม่มันหรอครับแม่สาว แม่สาวตันตันตัวนี้ของผู้ใดน้อยเนาะตันตันดีแท้วะ โอ้ดูผู้บ่าวผู้สาวเนี่ย ตัวน้อย
ราคาร้อยสองร้อยซื้ออยู่หน่อย
โอ้ ตอนนี้ตัวน้อย ตัวน้อยพูด ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อมาจากไหนเนาะ
อยู่ บ้านหลักแดงครับตำบลหลักแดง
ผู้ใหญ่
ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่เดียวเกษตรสมบูรณ์ เอาอันแล้วอีกตัวผู้ใหญ่เนี่ย
ตัวแม่ลูกครับ
แม่ลูกสองตัว อันนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่เนี่ยเขาเขาดู
ลูกที่สองครับ
เอ๊ะเขาไปตาหักดีเนาะปอดแม่บอกเงา แม่หลายไปไหนนี่ครับพ่อผู้ใหญ่
ห้องสี่หมื่นครับแม่ลูก
สี่หมื่นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะลูกคนที่สอง โอ้ลูกเขาแม่เขาทับมั้งเนี่ย
ยังครับ ลูกมันได้สองเดือนนะ
สองเดือนกว่าลูกมันตัวไหนฮะเนี่ย
ลูกเป็นงัวทับหลอดเก้าเก้าทับเก้านะครับเก้าสามตัวแล้วทับเก้า
โอ้ โอ้ลูกเจ้าเก้าเก้าทับเก้าเก้าสามตัว
แม่มันเป็นเอฟหนึ่งครับ
แม่เอฟหนึ่ง
ครับ
อืมมีใบบ่พ่อ
มีครับมี
มีใบพร้อมเนาะอ๋อครับเอ๊ะเขาเขาคือเป็นจังซี่เฮ้ยมันจะเป็นหัวโล้นบ่ทีแรกอ่ะสี่หมื่นกว่าครับของพ่อผู้ใหญ่บ้านหลักแดนเกษตรสมบูรณ์เบิ่งดูพ่อใหญ่มามานี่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 อันนี้ใบใบเอฟมันเนาะใบของแม่เขาเนาะเออนี่เบิ่งเอาครับเบิ่งรายละเอียดน้อยนึงก็ได้นี่อันนี้ของแม่เขา
ครับแม่ ครับ
เอ่ออันนี้เป็นลูก
ครับนี่ลูก
นี่เจ้าวินชิสเตอร์เก้าเก้าเก้าอันนี้ลูกเด้เนี่ยครับอันนี้ลูกเด้ออันนี้พ่อของลูกครับเอาขอบคุณครับปัจจุบันนี้เปิดไว้เปิดไว้สี่
ครับ สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
ครับต่อได้
ตัวได้แม่ลูกลูกตัวแม่นี่ลูกวินลูกวินเชสเตอร์ครับนี่เป็นลูกของวินเชสเตอร์เก้าเก้าเก้าลูกได้สองเดือนถึงสองเดือนแล้วบ่เนี่ยเนื้อหนังดีได้เนาะกำลังมาเนื้อหนังกำลังมาเอาพ่อคุณยายบอกเบอร์ไหนนะมา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าพ่อผู้ใหญ่อย่างเขาเหรอ
ผู้ยิลีครับ
ผู้ใหญ่ลีเนาะ
ครับ
เอาผู้ใหญ่เนี่ยคนมาซื้อแล้วเนี่ยลูกวินเชสเตอร์ตัวเนี่ยแม่สูงร้อยห้าสิบได้แล้วเนาะตัวบักใหญ่กินยาเนี่ยสาวน้อยนี่ไหม
เลี้ยงดีครับผมเลี้ยงแต่เพียงผมมีเวลา
เออ
เลี้ยงไงกินเบิดคืนเลยครับ
แต่งวยนี่กินบักเฟียงกินเฟียงดีตัวว่าพันธุ์แบบนี้นะแม่น
ครับลูกมัน
เป็นลูกว่านอกเลยแม่
มีใบมีหลอดพอครับสี่หมื่นต่อได้อยู่
แม่ลูกนี่ครับสูงร้อยห้าสิบแล้วผมให้สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ได้อย่างมาวะเนี่ยสาวใหญ่
หัวใหญ่มา
สาวใหญ่เลยอันนี้สายสายสาวหรือสายหมันเนี่ย
น่าจะมันแล้วด้วย
โอ้มันเคยมีลูกยังเหรอ
มีลูกมาสองตัวแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีมั้ย
จ้าตัวนี้ยังไม่มี
โอ้
แต่ว่าเขาทับแล้วแต่ที่ติดว่าติดละหักหักว่ามัน
ใหญ่ เออ ตีสายเนื้อสายมันไปเนาะ
ตีใส่มันไปเลย
สูงเท่าไหร่เนี่ยมันคือเกือบถ่วมรถนะ
โอ้ยมันที่สูงกว่าข่อยเวลาละมันมันร้อยหกสิบพุลึ
ร้อยหกสิบได้ป่ะ เนาะ
จ้ะข่อยไปยืนเทียบมันต่ำ
มันมีลูกจากตัวแล้ว
สองตัว
อืม
น่ะสองตัวแล้วค่ะ
เอาเปิดราคาด้วยตัวเนี่ย
ว่าไว้ยี่สิบสี่หาร้อยต่อรองได้
เออนี่เอาสายใหญ่เลยนี่เนาะเขาคุณก็ได้ตัวนี้เนาะ
บักไงเลย จ้ะ
สายเวียดมักได้แบบนี้เนาะ
แมนค่ะแมน
ฉันอยู่ทางพุ่นเวียดมักเลยเนี่ย
ไว้อัศจรรย์เลยแหละ
<laughs> คุมลงคงเอาบอกเบอร์ให้สม
ศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดห้าสามหกสามเจ็ด
ครับเอาให้สมไปสายใหญ่มาเบอร์เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้สองใจ
นอนมาลูก บ่ต้องสูง ไหนนอน ห้ามสูง พอสูงไม่ได้เครื่องครับ
ไทยไม่ใช่เวลาไทยหัวนะไทย จะไทยถึงถึงไทยใช่ไทยแบบเนี้ย เออมีไทยสิ มันจะกี่รู้
เอาขวดมาเป็นตา เอาขวดมาอย่าไปยืนกระดิบ
ถ่ายภาพรวม
เค้ก ที่ขาวนี่ของตาพ้อง
เอาผมของพ่อเขียนพ่อเขียนได้มาสามหนัง สามเบา นี่ครับเราห้องมาได้มาสามเบา สีแดงหนึ่งหนึ่ง สีแดงสอง สีขาวหนึ่ง ตัวละเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดพันครับ
ตัวละเจ็ดพันราคาเปิดเจ็ดพันตัวละอีกอยู่ อืมกูได้ กูเบาจากปีเราหนึ่งประมาณ
ปีเศษเศษ
ปีปีปีควบแล้วเนาะ ปีควบไปแล้วล่ะเนี่ยโอ้ก็ดีของเราอยู่ได้นะครับเอาเขาขุนบุรีได้เนาะ
คิงเออคิงมันแข็งดี
อืมแกแกเราเนี่ย
อนุบาลยาก
เอาพ่อบอกเบอร์
ไปก็
บอกเบอร์
ศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์
ครับ หกศูนย์แปดแปดเอาเจ็ดศูนย์ครับตัวละเจ็ดพันครับห้องไว้
เราใช้กัน
มันเป็นเหลี่ยมๆนะอากาศมัวมัวขมุกขมัวสีแก้งอาจจะบ่ชัดนะพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย เป็นมัวๆไหนบุ เอาสวัสดีครับพ่อให้แบนให้แบนสวัสดีครับผม
ครับ
เหลือสองผู้บ่าวว่ะแต่เนี่ย
เหลือสองตัว
อืมเอาเดี๋ยวสองตัวก็เบิ้งสองตัว บามัน มันเป็นบามันได้เนี่ยเนาะ บามันหูสั่นเลยเนี่ย
มัน
วันนี้เท่าไหร่เนี่ยผู้สถานบามันเนี่ย
อันห้องไปตัวละหมื่นพันนะครับ
ตัวละหมื่นพันเนาะบาทนี้เนาะ สองตัวสักปีแล้วนี่ถึงว่า
หัวมันขวบนี่ละ
อืมเนาะขวบชน
แต่ตัวแดงอาจจะเพิ่มถึง
อืม เอาบอกฝากเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ตัวละหมื่นพันเนาะห้องไว้ตัวอะไรอีกอยู่อู้เนื้อหนันดีชิงดีทึกเนี่ย แกเติบแล้วเนี่ยห้อยแบน
แค่แล้วล่ะ
ไข่มันลงหลายแล้วเด้เนี่ย
ไอ้หำมึกแง่แล้ว
อืม หนาแล้วเนี่ยว่าเวิร์ด เป็นผู้บ่าวได้แล้วพุ่นแล้วเนี่ย เอามื้อนี้วันเสาร์เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้แต่เช้า <laughs> ลงให้สี่โมงเช้านี่แหละ ก็อยู่ไปฮอดเนาะค่อยแบนเนาะเขาออกจากตลาดก็สามโมงกว่าแล้วเว้ย
เขาเขาว่าโอ้บอกคนนั้นถ่ายคลิปไว้แล้วโอ้เร็วเร็วคอยเบิ่งว่าวันจะตัว
ก่อนที่ไปฮอดตัดเลย เอาเอาครับจะไปลงให้แต่เช้าๆอยู่ดอกครับผม ไม่ได้ได้สดเนาะ พ่อกับพ่อพูดถึงพ่อพูดถึงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มื้อนี้พ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านเขว้า
บ้านเป้าครับผม
ครับเช้าวันเสาร์ที่สิบเก้าเนาะ
สิบเก้าครับผม
หมายตัวเอานี่มีทั้งผู้สาวมีทั้งผู้บ่าว
มาหกครับทั้งหมดนะงัวน้อยสามสี่ตัวเราตัวใหญ่คู่หนึ่งครับ
อืม เดี๋ยวสอง
เหลือสี่ครับเนี่ย
เออเดี๋ยวซีไปแล้วสองอืมเอาเอาเอาผู้บ่าวก่อนผู้บ่าวตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ขายไปสองครับผมแมน อ่าผู้เบาตัวนี้ผมเปิดไว้ราคา หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าเนาะหัวมันแก่แล้วเนาะ
ต่อรองกันได้ครับผม ครับงัวแกครับงัวตัวเนี้ย
เอาทีนี้ผู้สาวน้อยผู้สาวนี่เด้อันนี้ผู้สาว
ตัวนี้ตัวผู้น้อยครับผู้เบาหน่อยกันครับผู้หนึ่ง
ตัวผู้น้อยเออ คู่คู่นั่นเดี๋ยวคู่นาคู่คู่นา
ครับผู้แดงนี่ครับผมหมื่นสองพันครับผม
อืมเท่าไหร่นะ ตัวละหกพัน
ครับผม
ตัวใหญ่คุณเดี๋ยว
ตัวใหญ่พุ่นหมื่นห้าพันครับผม
หมื่นห้าพันเอาบอกเบอร์ครับเอาบอกเบอร์
ครับคุยกันได้ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดศูนย์สองแปดสี่หนึ่งครับผม
ครับให้บุญถึง
ครับผม
ให้บุญถึงผู้ใจถึง
ครับผม
เอาครับนี่โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ย คู่นี้หกพัน
ครับสิบสองหมื่นสองคู่หนึ่งครับผม
คู่นี้หกเอ้ยตัวละหกพันหมื่นสองคู่เรื่องเราเยอะเลยเนาะ ตาเลี้ยง
ราคาต่อรองกันได้ งามดีครับรูปหล่อดี
ตัวนี้หมื่นห้า สายบามันกันเลยเนี่ย
คู่นี่หมื่นสอง
อืมคู่นี้หมื่นสองเห็นไทยตนากับไทยเนี่ย
ครับ ครับผู้ไทย
ตัวหนากับไทยในหมื่นสองเนี่ยครับ
ครับ
ตัวนี้หมื่นห้าตัวนี้ตัวใหญ่นี่หมื่นห้า เป็นงัวหางลูกนี่คือมีลูกแล้วนี่พี่พี่มาถึง
มีลูกไหมมีลูกครับผม
มันท้องเตี๋ย
แมน บ่ท้องครับตอนนี้เพิ่นแยกลูกมาครับผมแยกลูกครับลูกมันตัวใหญ่เพิ่นเอาไว้
อ๋อแยกออกไปแล้ว อืม
มีลูกสาวไว้
หมื่นห้าพัน เอาพอมาถึงขอบคุณครับผม
ครับผมครับ เกษตรกรไปแต่แวะเวียนเขามาเบิ่งนะครับเด้อราคาตอนนี้
อืมแม่เขามาเบิ้งแม่เขาเบิ้งไปตาซื้อไปตาเก็บขนาดได้เนี่ยครับตัวละหกพันดูเบิ้งดู
เก็บครับ
เนี่ยตัวละหกพันไหม
เฮ็ดเนื้อกินกับบ่ขาดครับเนี่ย
โอ้
ครับคุยกันเหลือตัวละห้าพันกว่า
บ่มีตะมีจากยาง
ครับรับประกันให้เลยครับเชื่องพร้อมคุ้นเชื่อง
โอ้เอาไปปล่อยใส่คอกไว้เนาะเงินหมื่น
ค่าเดียวก็ได้สองหมื่นสองตัวนั่นน่ะ
เออเลี้ยงถิ่มไปลืมไปเนาะ
อันนี้สองตัวหมื่นพันกว่าบาทผมก็ให้
เลี้ยงถิ่มไปลืมไป
ครับผม
นั่นแหละ
สองตัวหมื่น
มาอยู่กับพ่อให้ดุลให้ดุลเจ้าของตลาด พี่ดุลสวัสดีครับผม พี่ดุลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อัน วันนี้ได้แม่ลูกมาจีเนี่ย
ได้แม่ลูกครับโอ้ยงามไร
โอ้เรียนเรียนของงามด้วยมั้งเนี่ย
ครับ
หัวโล้นพร้อม
เอารุ่นพร้อม
เป็นลูกแรกกว่าเนี่ยพี่
ลูกแรกครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้ ตัวแม่มันที่ได้ทับไว้ไว้นี่ละ
ลูกตัวผู้ แม่มันก็จะขึ้นแล้ววันนี้ลูกได้จากเดือนแล้ว
ฮะ
ลูกได้จากเดือนลูกมันนะ
ลูกมันได้แปดเก้าเดือนแล้วครับ
เออไงเป็นสาวแล้วเนาะเป็นบ่าวแล้ว
ครับ
เอาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
นี่มึงบอกแต่เนี่ยราคา
บ่ถึงสามหมื่นได้ครับ
ว่าผมกล่าวว่าสามหมื่นห้า
อดีตหัวตัวนี้นี่หลัก
ผมกล่าวว่าสามหมื่นห้าแล้วเจ้าเจ้าต้องเปิดสามหมื่นห้าเลยราคาเนี่ย
ห้าหกหมื่นครับ แม่นว่ากลัวป่านนี้ผมมีพุทธซื้อโอ้
โอ้ สองหมื่นแปดบาทเนี่ย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
แต่พอแต่พอแมวตัวเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
ถ้าพวกไก่ไปส่งได้ครับ
แต่พอแมวก็ได้เราตัวเดียวแล้วเนี่ย
แม่น
อันนี้ได้สองตัวอีกต่างหากต่อได้อีกต่างหาก
ได้สองตัวเนาะต่อได้อีก
เอาไปดูบอกเว้ย
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดครับโทรด่วนเลยครับเด้อผู้ใดอยากได้อะ
กี่ตัวได้ กี่ตัวได้หลายอยู่ได้เนี่ย นะกี่ตัวได้หลายอยู่ได้เนี่ยบางทรงเนี่ย
ฮะ ต่อได้ต่อได้บ่หลายบ่ได้หรอกห้องห้องพันบ่หลายห้องใกล้ๆขายจ้อๆครับ
เออเตี๋ยห้องแบบใกล้ๆเตี๋ยห้องใกล้ๆเตี๋ย แม่นอยู่ดอกน้องสองหมื่นแปดนึงเนาะ
ต่อแล้วเราเราไม่ให้
พอรวย
ครับ
ต่อเธอ
ผมไปที่มาห้าร้อย
เพราะพี่จุดเราที่เอาตัวเมียมัน
ฮะ
เออจะแม่
โอ้เดี๋ยวเขาเอาอะไรที่นี่แม่มันเลย
เขาเอาที่หกสามร้อย
สิบหกห้าร้อย
โอ้ยห่างกันก็ขึ้นหาเขาไปเลยจะได้น่ะ ก็ขึ้นหาเขาไปว่ามันว่ามันเดี๋ยวกามกิน
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ขายบ่เป็นอย่างไรมือที่ให้กำไรบักหลอดแล้วก็อย่าไปไว้เลย
โอ้สิบหกห้าร้อย เนี่ยครับแม่เขาดี แต่พ่อแม่เขาให้กันสิบหก สิบห้าห้าร้อยแล้วครับเนี่ยห่างกันอยู่พันหนึ่ง โอ้ยตาเก็บไว้เนาะตาเก็บแท้ๆวะ หัวโล้นยังดี สูงร้อยสี่สิบห้า บวกลบพุ่นละครับเนี่ยรู้สึกเกือบร้อยห้าสิบนู้นเนี่ยแม่เขาเนี่ย
ป้าซื้อไว้นั่นน่ะ เกี่ยวเขาเรียกไว้ว่าไงด้วย
อันนี้ครับแม่เขาครับไอ้ลูกเขา โอ้ยแม่มีโคตรมีบ่าของตัวเนี่ย อ๋อลูกมาโชว์หน้านะล่ะเอ้ยมาโชว์หน้าดูหันหน้ามาดูลูก หันหน้ามาดูล่ะเอ้ยหันหน้าพี่เออหันหน้าไปทางพุ่นมาตอนนี้ ลูกก็ใหญ่หลายแล้วครับคนห้องไว้สองหมื่นแปดพันครับ ของพ่อให้ดุล ละหันหน้ามาดู อยากอายกล้องมุดมุดอยู่เนี่ยผู้บ่าวน้อยเนี่ยอยากอายกล้องได้ละมุดอยู่เนี่ย มุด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 ที่ยัง
ครับ
เขาป้องสวัสดีครับผมวันนี้ได้มาสองตัว
ครับสวัสดีได้มาสองตัวแม่ลูกครับ
แม่ แม่ลูกเนี่ยเออขายเท่าไหร่เนี่ย
แม่ลูก ลูกตัวผู้ เออ
ลูกเท่าไหร่ ลูกผู้ขายเท่าไหร่แม่ลูกขายเท่าไหร่เนี่ย
ลูกผู้ หมื่นหกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อยเอาบอก
เออผู้ใดสนใจฟ้ามาเอาเด้อ
เออเอาบอกเบอร์
อ่า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
สี่ศูนย์สองสาม
สี่ศูนย์สองสามพ่อปองเอานี่แหละครับ
อ่ามาครับมาผู้ใดต้องการหัวงามอ่ะ
เป็นเป็นงอลูกแรกวะเนี่ย
หัวลูกแรก
อืม หัวโล้นพร้อม
หัวโล้นครับหัวโล้นธรรมชาติเลย
ลูกแรกยังไม่มีแม่เขายังว่าท่านมีลูกเนาะ
เออ ครับยังไม่ได้ทับอีกหรอก
สูงกับประมาณร้อย เกือบเกือบว่าสี่สิบเนาะความสูงแม่เขาอ่ะ
ครับ ความสูงได้เยอะร้อยสี่สิบอ่ะ
อืมหมื่นหกพันห้าร้อย
เออ ดีกว่า
หัวสายพันธุ์ดีด้วยเนี่ย
ดีกว่าซื้อแม่สาวเด้อ
ได้สองตัว
เออดีกว่าซื้อแม่สาว
ตกตัวละแปดพัน
ว่าแม่ลูกดีกว่าซื้อแม่สาว
อืม
เออ
<coughs> หัวล้วนพร้อม งัวสายพันธุ์ดีตัวเนี่ยเราคิดอันโคตรพร้อมตัวนี้เนาะพ่อปองเนาะ
ครับมีหัดโคตร
อืม ยกนำเรื่อง เอานี่ครับพ่อปองแม่ลูกแม่ลูกลูกตัวแม่ตัวเนี่ยพ่อปองเนาะ เนี่ยพ่อปองแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับครับ ลูกตัวแม่ครับ
อีกคู่อีกอีกโคมนึงเนี่ยมีสองเอามาเนี่ยเอามาเอามาสองคันมือเนี่ย
เออนี่อีกคนหนึ่ง ครับ
เป็นแม่ลูกแรกหรือพ่อปอง
แม่ลูกนี่ว่าอยากได้จากสิบห้ามันจะได้บ่เงี้ย
หมื่นห้าพัน
ครับหมื่นห้าพันน่ะ
เอาว่าว่าได้เบิดละอันนี้มาอยู่ที่คนซื้อเด้อเออ
เออ
<laughs> เอาบอกเบอร์พ่อปองเอา
อ่าเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรพ่อปองแล้ว
ครับศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
สามสามสี่
ครับ
ห้าหนึ่งสามเจ็ด
ครับพ่อปองมาหนอง
ครับโทรมาบ้านหนองบัวขาว
บ้าน มาหนองบัวขาวเนาะเอาแม่ลูกลูกตัวแม่อ่าเราห้องไว้หมื่นห้าลองไว้ซื้อดอก
ครับ หัวลูกแรก
ตัวอะไรอีกอยู่มันบ่
เออหัวลูกแรกก็ได้อยู่
อืม
เผลอๆเขาจะได้ไปส่งให้พร้อมเลย
เออเปิดไว้ให้ฟังงอลูกแรก
เออ ออกไม่มื่นหาผู้ใดสนใจจะมาเลย
เรามาสองโคมโคมนุ่นหมื่นหกห้าร้อยลูกผัวอันบ่อันนี้ลูกแม่หมื่นห้าถูกกว่าอีกเอาเนี่ยเอามาสองอัน
เออ ครับ เอามีแต่ของถืออยู่เนี่ย
นะมีแต่ของถือกเอาขอบปองขอบคุณครับผม
ครับ
ครับมาเบิ่งมามันห้อยแหล่ครับเดี๋ยว ผู้บ่าว แขนโจโก้ งอประมาณ ห่วยมาแปด เก้าเดือนแล้วบ่นี่ แขนดีดี เดี๋ยวสิไปถามราคาวันไหนนะครับเด้อนี่บามัน หนังหนาอกจอก แข้งขาดี เกตเท่าไหร่นี่เกต เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ไว้หมื่นสอง
หมื่นสองพันไปจากปีจากเดือนแล้วเนี่ย
เอามาที่เห็นหน้าน้องไว้ไว้นี่เนี่ย
อืมแปดแปดเก้าเดือนแล้วเนาะ นี่ปีแล้วบุเนี่ยบามัน พ่อพันได้หมดแล้วเนาะหล่อๆเนาะ
ฮะ
หมื่นสองพันเนาะ
จ้าหมื่นสองพัน
โอ้เอาบอกเบอร์นะให้เกตมา
ศูนย์ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
สี่สองแปด สองศูนย์สามศูนย์ให้เกตให้แหล่เนาะวันหอยต้อน
จ้า
บ้านสามพันตา
จ้า
เอานี่ครับ หมื่นสองพันแล้วห้องไว้ครับหนาตุกหนาอุกตุก ครับนี่อีกตัวหนึ่งครับผมของ ห้อยแมวนะพี่น้องเด้อของห้อยแมวเพิ่นห้องไว้เจ็ดพันครับตัวนี้ ก็มีงัวมันเป็นอันที่เหลือจุดน้อยนึงครับเจ็ดพันห้องไว้ต่อรองได้อยู่ครับพี่น้องให้มีคนมัก แต่ว่าเป็นอย่างนะครับ นี่ผมว่าผมนี่แหละครับผมเลี้ยงไว้แต่ หลายเดือนแล้วมันก็เป็นทั้งที่แหละมันหายมันก็เป็นที่มาแต่น้อยๆว่าเป็นอย่าง ขายราคาตามตำหนิมันบอกไปก่อนห้องไว้เจ็ดพันครับพี่น้อง คนใดอยากได้เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเอาไป คุณไว้ก็เอาได้พี่น้องเด้องอเกือบปีแล้วครับงอหก งอเกือบปีแล้วครับคุณเชื่องดีครับล่ามได้ผูกได้เป็นงอผมเลี้ยงเองครับ ครับห้องไว้เจ็ดพันครับเป็นราคาห้องซื้อครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าแปดสามสี่หก ศูนย์สองแปดเจ็ดศูนย์เก้าแปดสามสี่หกศูนย์สองแปดเจ็ดครับ สูงประมาณร้อยโอ้ยร้อยสามสิบได้แล้วครับเนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบบวกลบครับพี่น้อง ครับบอกตำหนิมันเป็นงอฉีดีโป้งครับเป็นงอฉีดีจุนซื่อๆนี่ครับ ก็เลี้ยงมาแต่น้อยๆครับแข้งขาดี มีตำหนิหยังครับมีแค่นั้นแหละครับ เนื้อหนังก็ย่นๆนี่แหละครับพี่น้อง คุณเชื่องกินยาดีพร้อม ผูกร่างได้แล้วพี่น้อง ไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไป ใส่หญ้าไว้ได้อยู่ เนี่ยครับเบิ้งตัวเขา ห้องมาเจ็ดพันครับต่อเอา ลดให้ได้อยู่ครับถ้ามาจากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวแรกก็ลดให้ได้อีกครับผมเอา เป็นตัวแม่นะครับเรียกบดทุกอย่าง ขอบหูบดอย่างพร้อมทุกอย่างสลับกันหน่อยครับ ฝากพี่น้อง ครับเมื่อนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน ข่าวไว้ทำนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำพี่น้องเด้อวันนี้สวัสดีครับ